สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ วันนี้เรามาฟังสุภาษิต สำนวนไทย หมวดคอควายกันต่อค่ะ ไปฟังกันเลยนะคะ สุภาษิต สำนวนไทย หมวดคอควาย คนล้มอย่าข้าม ไม้ล้มจึงข้าม หมายถึงคนที่เคยมีอำนาจและวาสนามาก่อน แต่ต้องตกต่ำลงก็อย่าเพิ่งไปคิดดูถูกเหยียบย่ำเข้า เพราะเขาอาจกลับฟื้นฟูขึ้นมาอีกได้ ไม่เหมือนไม้ที่ไม่มีชีวิต วางทิ้งไว้จะข้ามจะเหยียบอย่างไรก็ได้ คบคนพาล พาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล หมายถึงคบคนชั่ว คนชั่วก็จะชักพาเราให้พลอยทำเรื่องชั่วไปด้วย ถ้าคบคนดีมีความรู้ ก็ทำให้เราได้รับผลดีหรือได้รับความรู้ดีตามไปด้วย คนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อ หมายถึงคนที่จะรักเราจริงๆมีน้อยคน แต่คนเกลียดหรือคนชังเรามีเป็นส่วนมากกว่า คนเดียวหัวหาย สองคนเพื่อนตาย หมายถึงเมื่อเวลาไปไหนคนเดียวไม่ปลอดภัยนัก อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ถ้าไปด้วยกันสองคน ก็อาจจะช่วยขจัดเรื่องร้ายๆ หรือเป็นเพื่อนอุ่นใจได้ดีกว่าไปคนเดียว ความวัวไม่ทันหาย ความควายเข้ามาแทรก หมายถึง มีเรื่องราวเดือดร้อนเกิดขึ้น ยังไม่ทันจะแก้ไขหรือจัดการให้สงบดี ก็เกิดมีเรื่องใหม่ซ้อนขึ้นมาอีกครั้ง คนตายขายคนเป็น หมายถึงคนที่ตายไปแล้วมีหนี้สินติดตัวอยู่มาก ทำให้คนที่อยู่ซึ่งเกี่ยวข้องหรือเป็นญาติพี่น้องต้องรับผิดชอบใช้หนี้ และมิหนำซ้ำต้องเป็นภาระในการจัดทำศพอีกด้วย โค่นกล้วยอย่าไว้หน่อ หมายถึงคิดกำจัดศัตรูก็ต้องปราบให้เรียบ อย่าให้พรรคพวกของมันเหลือไว้เลยแม้แต่คนเดียว มิฉะนั้นพวกที่เหลือนี้จะกลับฟื้นฟูกำลังขึ้นมา เป็นศัตรูกับเราภายหน้าได้อีก คือต้องขุดรากถอนโคน ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด หมายถึงเป็นคนมีความรู้สารพัด แต่ถึงคราวเกิดเรื่องขึ้นกับตัวเองกลับจนปัญญาแก้ไข คางคกขึ้นวอ หมายถึง เปรียบเทียบคนที่มีฐานะต่ำต้อย พอได้ดีแล้วก็มักแสดงกิริยาอวดดี ลืมตัว วอในที่นี้มีความหมายถึง วอที่นั่งมีบริวารคอยหามเวลาเดินทางไปไหนมาไหน คลื่นกระทบฝั่ง หมายถึง เรื่องราวที่เกิดขึ้น แล้วดูจะเป็นเรื่องใหญ่โต เรื่องสำคัญ แต่แล้วเรื่องนั้นก็เงียบหายไปเฉยๆ เหมือนกับคลื่นน้ำในทะเลนั่นเอง คบคนจรหมอนหมิ่น หมายถึง คบคนแปลกหน้าที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน อาจเกิดโทษหรืออันตรายได้ เหมือนนอนหนุนหมอนหมิ่นๆ ไม่ยอมหนุนตรงกลาง อาจตกหมอนคอเคล็ดได้เช่นกัน คมในฝัก หมายถึง เป็นคนเก่งแต่เงียบไว้ไม่โอ้อวด คาบลูกคาบดอก หมายถึง อยู่ในระยะคับขันกำลังจะได้หรือเสียก้ำกึ่งกัน เปรียบเทียบกับต้นไม้ที่ออกดอกและกำลังจะเป็นลูกคาบเกี่ยวกันนั่นเอง คดในข้องอในกระดูก หมายถึง คนที่เชื่อและไว้วางใจไม่ได้ ซึ่งมีสันดานคดโกงและฉ้อฉล จบแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณมากนะคะ